ผู้กองธรรมนัสทิ้งบอมก่อนบินไปดูแสงสีเขียวที่ยุโรป เป็นการแถลงในหลายประเด็นร้อน ซึ่งถูกนำไปถอดรหัสว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของพรรคสีเขียวกับพรรคสีน้ำเงิน จะได้ร่วมหอลงโรงกันจริงใช่หรือไม่ คุณนายพิมพ์จับจากอากัปกิริยาของผู้กองแล้ว ดูมีความกระหยิ่มยิ้มย่อง มั่นใจในพรรคกล้าธรรมเป็นพิเศษ เสมือนว่าตนเองกำลังถือไพ่เด็ดเหนือกว่าอีกฝ่าย และแม้จะแถลงด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่ก็แฝงไว้ด้วยคำขู่ที่ฟังแล้วชวนสะดุ้งเป็นระยะ เช่น พรรคกล้าธรรมไม่เคยกลัวใครจะบีบ ใครบีบมาเดี๋ยวสวนกลับ หรือชีวิตผมไม่เคยทะเลาะกับใครก่อน แต่ถ้าใครทะเลาะกับผมก็กลับไปฝันร้ายก็แล้วกัน พร้อมทั้งยังพูดย้ำในประเด็นเดิม เกี่ยวกับข้อห่วงใยเรื่องบัตรเลือกตั้ง ซึ่งมีบาร์โค้ดว่า เท่าที่ได้ปรึกษากับผู้รู้หลายท่าน ก็รู้สึกเป็นห่วงว่าจะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ แต่ข้อห่วงใยของผู้กองกลับถูกตีความว่าเป็นคำขู่มากกว่าจะเป็นความห่วงใย คล้ายเป็นคำขู่ว่าหากไม่ได้ร่วมรัฐบาล พรรคกล้าธรรมก็พร้อมที่จะจับมือกับพรรคส้ม เพื่อยื่นตรวจสอบในเรื่องบัตรเลือกตั้ง และพรรคกล้าธรรมก็พร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่ทุกเมื่อ คำพูดดังกล่าวจึงเหมือนเป็นเกมขู่จ้องล้มทั้งกระดาน ประมาณว่าถ้าข้าไม่ได้เอ็งก็อย่าหวังอะไรประมาณนั้น ส่วนอีกประเด็นที่พูดกันมากก็คือ เรื่องที่มีข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยจะขอคุมกระทรวงเกษตรเอง ซึ่งผู้กองตอบออกจากปากตัวเองเป็นครั้งแรกว่า เดี๋ยวใครมานั่ง ถ้าไม่ใช่ผมจะรู้สึก นั่งในห้องแอร์อย่างเดียวไม่ได้ เพราะต้องปฏิบัติ การขายอะไรต่างประเทศไม่ง่าย เพราะทุกอย่างที่ขายผมขายเอง เซ็นเอง อย่าเข้าใจว่าเป็นกระทรวงพาณิชย์ทำ ผู้กองธรรมนัสกล่าวต่อว่า เกษตรเป็นสินค้าเทคนิค ต้องไปเจรจาโดยทูตเกษตร แต่ละกรมที่ดูแลสินค้าประเภทนั้นต้องชี้แจง กว่าจะจบไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ ประมง พืช ต้องใช้เทคนิค ไม่ใช่ให้ทูตพาณิชย์ไปคุยแล้วจบ พร้อมยืนยันว่าไม่อยากให้กระทรวงเกษตรเกิดสุญญากาศทางการเมือง เพราะต้องทำงานต่อเนื่อง มิฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะเดือดร้อน จากถ้อยแถลงของผู้กองคุณนายทิมว่า ปมการแย่งชิงกระทรวงเกษตรนั้นทำท่าว่าจะเป็นเกมประลองกำลังระหว่างพรรคสีน้ำเงิน กับพรรคสีเขียวไปเสียแล้ว เพราะผู้กองส่งสัญญาณชัดว่าจะไม่ยอมปล่อยมือให้ใครมาคุมง่ายๆ ขณะที่การเข้าคุมกระทรวงเกษตรนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งวาระหลักที่พรรคสีน้ำเงินต้องทำให้สำเร็จให้ได้ด้วย เพื่อให้คุณศุภจีได้โชว์ฝีมือ ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มที่ และหากทำได้ตามเป้าหมาย ก็อาจนำมาสู่ชัยชนะแบบแลนด์สไลด์มากกว่าเดิม ในการเลือกตั้งครั้งหน้า แลนด์สไลด์ที่หมายถึงคะแนนเสียงเกินครึ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องยืมจมูกใครหายใจ และจะได้ไม่ต้องถูกใครมากดดันอีกเหมือนเช่นคราวนี้ ส่วนอีกประเด็นที่พูดถึงกันมากก็คือ เรื่องการยื่นเงื่อนไขว่า กล้าธรรมจะร่วมรัฐบาลก็ได้ แต่ต้องไม่มีธรรมนัสเป็นรัฐมนตรี เพราะพรรคน้ำเงินกังวลว่าจะมีการยื่นตีความคุณสมบัติของผู้กอง โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องจริยธรรม ซึ่งอาจทำให้นายกหนูต้องพ้นเก้าอี้เหมือนนายกเศรษฐา แต่ผู้กองก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน โดยยกตัวอย่างการมานั่งเก้าอี้รมว.เกษตรมาถึง2สมัย ก็ไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ และถ้ามีความผิดจริง คนที่แต่งตั้งก็คงต้องรับผิดในเรื่องนี้ไปแล้ว ตอนนี้สถานการณ์มันเหมือนเดินมาถึงจุดที่ว่าพรรคน้ำเงินจะดึงพรรคสีเขียวเข้าร่วมรัฐบาล โดยจะยอมถูกบีบเพื่อแลกกับการเสียสละกระทรวงเกษตรให้พรรคสีเขียวตามโควต้าเดิมหรือไม่ นอกจากนี้หากผู้กองยังต้องการเก้าอี้รมว.เกษตรตามเดิม ก็ถือเป็นการเลือกเดินเกมเสี่ยงของรัฐบาล เพราะหากมีการตั้งผู้กองเป็นรัฐมนตรีเมื่อไรก็จะกลายเป็นสายล่อฟ้าทันที และมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกยื่นตีความในเรื่องจริยธรรม แต่ถ้ายอมตามเงื่อนไขนี้ ข้อดีก็คือจะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแบบเหลือๆ และจะลดอำนาจต่อรองเก้าอี้ของพรรคสีแดงได้มากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าวันใดวันหนึ่งพรรคสีแดงเกิดถอนตัวไป รัฐบาลก็จะยังอยู่ได้แบบสบายๆ แต่ข้อเสียก็คือพรรคสีน้ำเงินจะเสียภาพลักษณ์อย่างมาก เพราะถือว่าผิดคำพูดกับคนที่กาเลือกพรรค ซึ่งเชื่อมั่นว่าคุณศุภจีจะได้คุมเกษตรควบกับพาณิชย์ เพื่อมาดูแลราคาสินค้าเกษตรอย่างเบ็ดเสร็จและครบวงจร ดังนั้นหนทางเดียวที่อาจทำให้พรรคสีน้ำเงิน สามารถคุมกระทรวงเกษตรได้ไร้ปัญหา ก็คือการดึงพรรคสีฟ้าเข้ามาร่วมรัฐบาลแทน แน่นอนว่าการเลือกทางนี้อาจได้ภาพลักษณ์ก็จริง แต่ก็แลกกับความเสี่ยงทางการเมืองว่า หากพรรคสีแดงถอนตัวไป รัฐบาลก็จะเหลือเสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่ง และอาจต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ท่ามกลางทางเลือกสองแพร่งเช่นนี้ ต้องวัดใจว่าสุดท้ายแล้วพรรคน้ำเงินจะเลือกข้อไหนก่อน ระหว่างความมั่นคงของคะแนนเสียงในพรรคร่วมรัฐบาล กับเสียงเรียกร้องของประชาชน คุณนายพิมพ์อาจจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ประสีประสาทางการเมือง แต่คุณนายพิมพ์อยากเตือนท่านนายกหนูว่า ต่อให้คะแนนเสียงในพรรคร่วมรัฐบาลจะมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่ได้ใจของประชาชนแล้วไซสักวันรัฐบาลก็อาจล่มสลายลงได้ กลับกัน หากรัฐบาลทำผลงานได้ดี สามารถแก้ปัญหาปากท้องของชาวบ้าน และปัญหาชายแดนได้ตรงจุด ต่อให้จะถูกพรรคร่วมรัฐบาลตีรวน ถอนตัวจากรัฐบาล จนต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ ท่านไม่ต้องกลัวข้อนี้เลย เพราะสุดท้ายแล้วประชาชนก็จะยังเลือกท่านอยู่ดี แถมจะเลือกแบบแลนด์สไลด์ยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ คุณนายพิมพ์ เมียแม่ทัพ รายงาน